ทำไมข่าวปลอมถึงแพร่กระจายง่ายมากในกัมพูชา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ fake news กันดีกว่า หรือว่าข่าวปลอมที่แพร่กระจายง่ายมากในกัมพูชา และก็อีกประเด็นสำคัญก็คือว่าทำไมชาวเขมรบางคนที่ไปอาศัยต่างแดน โดยเฉพาะประเทศที่มันเจริญแล้วเนี่ย พวกเขาถึงยังหลงกลกับข่าวปลอมแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จากการไปหาข้อมูลจาก AI มานะครับก็พบว่ามันแยกเป็นหลายสัดส่วนด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับก็บอกว่ามันไปเกี่ยวข้องกับบริบททางประวัติศาสตร์และความรู้สึกของคนในชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย ที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนกันมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะเรื่องของพรมแดน อย่างเช่นกรณีปราสาทพระวิหารนะครับที่กัมพูชาเนี่ยมักจะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดถึงเสมอ เพื่อต้องการกระตุ้นความรู้สึกผูกพันกับชาติตัวเอง 2. โครงสร้างสื่อและการเข้าถึงข้อมูลของคนกัมพูชา รู้ไหมครับว่าสื่อหลายสำนักของกัมพูชานะครับถูกจัดอันดับว่า พวกเขากำลังเผชิญกับข้อจำกัดในการรายงานบางพื้นที่ ตามรายงานของ RWB นะครับได้ระบุเอาไว้ว่าดัชนีกัมพูชานะครับในเรื่องของสื่อนั้นอยู่ในระดับที่ท้าทายเป็นอย่างมากทำให้ประชาชนขาดแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย คนกัมพูชาจึงไม่สามารถเปรียบเทียบแหล่งข้อมูลข่าวสารนั้นได้ว่าสรุปแล้วเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะทุกสื่อนั้นรายงานไปทางทิศเดียวกันหมดเลย นอกจากนี้ตามสื่อช่องทางออนไลน์ก็มักเป็นการรายงานข่าวที่เน้นปริมาณเยอะๆ ทีนี้พอปริมาณมันเยอะมากๆเนี่ยหลายคนก็เลยปักใจเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะมีการพูดถึงกันมากขนาดนี้ ส่วนที่ 3 เขาเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะไปเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาการรับข้อมูล และน่าจะไปตรงกับสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias หรืออคติยืนยัน ถ้าแปลบ้านๆก็คือว่า สมมตินะครับว่าบางประเทศเนี่ยมีการปลูกฝังเรื่องราวของประวัติศาสตร์มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประวัติศาสตร์เหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ แต่ถ้าเรื่องนี้ถูกปลูกฝังตั้งแต่อายุยังน้อย และก็รับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่หลายคนนั้นจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องจริง และเมื่อวันใดวันหนึ่งหากรัฐบาลของเขาได้มีการปล่อยข่าวสารออกมาที่ไปสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองนั้นเคยได้ยินมาตอนเด็กแล้วก็มันก็จะสามารถทำให้เรื่องดังกล่าวนั้นถูกต่อยอดออกไปเป็นช่อเป็นพวงได้ และแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้นั้น คนเหล่านี้ก็มักจะไม่ได้ทำการตรวจสอบ ไม่มีการตั้งคำถาม ไม่ได้ฟังข้อมูลรอบด้าน เพราะเดิมทีเนี่ยพื้นฐานมันมาแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พอมีบางสิ่งบางอย่างมาเป็นแขนงย่อย ก็เลยทำให้เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นี่ก็เลยเรียกว่า confirmation bias ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้น AI เชื่อว่าก็น่าจะมีผลเหมือนกันในประเทศกัมพูชา ในส่วนที่ 4 ชาวกัมพูชาในต่างประเทศ หลายคนมักมีคำถามว่า ชาวเขมรบางคนเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศตั้งหลายปี บางคนก็ไปอยู่ในประเทศที่มันพัฒนาแล้วทำไมเรื่องราวเหล่านี้ พวกเขาจึงแยกไม่ออกว่ามันเป็นข่าวปลอม ก็ไปสอดคล้องกับหัวข้อที่แล้วครับว่า ก่อนที่เขาจะไปเมืองนอกนั้น ย้อนกลับไปหลายปีก่อนหน้า พวกเขาก็ถูกปลูกฝังอะไรแบบนี้มาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวของพวกเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศ แต่พวกเขานั้นก็ยังติดตามข่าวสารที่มาจากแหล่งพื้นที่ของตัวเอง นั่นคือประเทศกัมพูชา อีกทั้งเมื่อว่าอยู่ไกลบ้านก็จะมีปัจจัยหลายอย่าง ที่ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกคิดถึงบ้าน และเมื่อเขารู้สึกว่า บ้านเขากำลังเดือดร้อน บวกกับสิ่งที่โดนปลูกฝังมา สิ่งนี้ทำให้พวกเขานั้นมีแนวโน้มที่จะไม่ตรวจสอบข่าวสารเหล่านั้นอย่างละเอียด สิ่งที่ 5 กลยุทธ์ทางการเผยแพร่ข้อมูล ในบางครั้งรัฐบาลบางประเทศนั้นก็ได้มีการใช้รูปภาพหรือคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อไปกระตุ้นแรงจูงใจ หรือเรียกศรัทธาของผู้คนทั้งในและต่างประเทศ แม้ว่าบางข่าวนั้นหรือว่าบางรูปภาพอาจจะไม่ใช่รูปจริงๆ แต่อาจจะเป็นรูปภาพจาก fake news หรือภาพเก่าเหล่านั้นเอามาเล่า เพราะพวกเขานั้นต้องการสร้างกระแส หรือแรงกระตุ้นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คนเหล่านั้นเกิดความรู้สึกร่วมไปด้วย ดังนั้นจากเคสเหล่านี้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศก็ตาม พวกเขานั้นก็จะมีโอกาสสูงมาก ที่จะร่วมด้วยช่วยกัน ดังนั้นจาก 5 ประเด็นดังกล่าวนี้สามารถสรุปได้นะครับว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาที่ปูพื้นมาตั้งแต่อายุอย่างน้อย แล้วก็ไล่เรียงมาถึงปัจจุบัน พอวันใดวันหนึ่งเกิดเรื่องราวขึ้นมา ก็พยายามไปหาข่าวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เคยปูเอาไว้ ขุดมาทุกเรื่อง แล้วก็เอาไปโปรยๆหวังว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะสามารถผลิดอกออกผลได้ ดังนั้นไม่ว่าประชาชนของเขาจะอยู่ที่ไหน หากทุกคนมีพื้นฐานที่เหมือนกันอยู่แล้ว ทีนี้ก็แค่มานั่งรอว่า เรื่องราวผลิดอกออกผลนั้นจะมาเมื่อไหร่ แค่นั้นก็สามารถกระตุ้นความรู้สึกของคนคนหนึ่งได้แล้ว และความน่าเชื่อถือเหล่านี้ก็อาจจะมีความเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากข่าวเหล่านั้นถูกแปลงเป็นภาษาอื่น เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน หรือภาษารัสเซีย เป็นต้น คุณผู้ชมนะครับคิดว่าตัวเองนั้นรู้เท่าทันสื่อขนาดไหน ในยุคที่ข่าวสารแพร่กระจายได้รวดเร็วขนาดนี้ เอาเป็นว่าคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน กล่าวสวัสดีครับ